ขงตาโทรศัพท์กับเมนูทำง่ายถ่ายรูปสวยวันนี้ขอเสนอหุ้นกะทิดอกไม้สมมิติจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลย <S <S เริ่มด้วยการทำดอกไม้กันก่อนเตรียมวุ้น1.2%เซนเท่ากับ6กรัมหรือ2ช้อนชาแช่วุ้นในน้ำผสมกับน้ำกะทิเข้าด้วยกันแล้วแช่วุ้นทิ้งไว้ประมาณ10นาทีนำวุ้นขึ้นตั้งไฟ คนให้เดือดเช็คให้วุ้นละลายดีแล้วใส่น้ำตาลกับเกลือคนให้เข้ากันยกลงจากเตาแล้วแบ่งวุ้นผสมสีตามชอบเมื่อหยอดวุ้นเสร็จแล้วทิ้งไว้รอให้วุ้นเซ็ตตัวขั้นตอนต่อไปทำฐานวุ้นโดยใช้ส่วนผสมเหมือนเดิมแต่ใช้วุ้น1.5เเท่ากับ7.5กรัมหรือ2ช้อนชาครึ่ง คือให้ฐานแน่นมั่นคงเมื่อต้มหมุนเสร็จแล้วยกลงจากเตาผสมสีตามชอบเทใส่พิมพ์เมื่อหมุนเสร็จตัวแล้วแกะออกจากพิมพ์นำมาประกอบกับฐานหมุน โดยเชื่อมด้วยวุ้นใสเท่านี้ก็จะได้วุ้นกระทิ่ดอกไม้3มิติที่หอมหวานสวยงามจะทานก็ง่ายหายรูปก็สวย